ครับ พบกับ ทางจองภาศ เลื่อยยนต์ซิ่งไม้ด่วนกัน อีกสักคลิปแล้วครับ ตอนนี้ก็ผมก็เดินทางไป ทำงานครับ เดินทางไปป่าไม้ครับ ในวันดี คลึ้มฟ้าคลึ้มฝน เล็กน้อยครับ นี่ก็เป็นโคมัตสุ รุ่น 7 ครับคันนี้ นี่ก็ผมก็เคยลองขับ และพูดหนึ่งแล้วกับการ ระบบถือว่าดีครับ คนขับว่ารักษารถดีมากครับ เพราะว่าจระบีแต่ละครั้งนั้นคือว่า คนขับเอาทิชชู่เดินเช็ดตามเบาะจระบีทุกเบาะเลยครับ ก็เจ้า รถ เลย ดูสะอาดตาครับ คนขับแมคโครเราทำได้บ้านทุกคนคือว่าสุดยอดครับ นี่รถเทรลเลอร์กันเกี้ยวข้างหน้านี่ก็เป็นรถกล้องผู้ผ่อนใจกันจากสุพรรณบุรีครับ กันเกี้ยวนี้ครับ เป็นS700ครับ เครื่องตรงไรว่าน่าว่าจะเป็น E13C ครับ การ อูต่างอุบลใจก็ได้ทุกรถลงมาอยู่ต่างภาคใต้ก็ ไล่กันแล้วครับ นี่ก็ตึงต้นใต้สี่เอ็ดแล้วครับ ตั้งลงไป สงขลาครับตั้งไปสงขลา ต่างนี้มันเป็นตรง นรากรุงเทพครับ ก็อยากว่าได้สี่เอ็ดกับ ถนนเพชรเกษม นี่ตั้งที่ผมกำลังเดินมุ่งหน้านี่ก็คือว่าไปทางไปกรุงเทพครับ วิ่งสายนี้ตรงไปคือว่าไปออกกรุงเทพเลยครับ อย่าผมไม่รู้ไปทำเรือครับ ต้องอยู่เติ้นลบไปที่ทำงานก่อนแล้วครับ นี่ตอนนี้เป็นโกมัตสุ รุ่น8กับรุ่น8ตัวนี้ รุ่น8เป็นรถ ทำถนนครับ รถมาทำซ่อมบำรุงผิวถนน ได้สี่เอ็ดครับ แต่ช่วงนี้อยู่ในช่วง ก็กำลัง ซ่อมผิวถนนไม่ตลอดใจครับ นี่อยู่เทิร์นลบมาแล้วกันนี่ทางนี้ก็วิ่งลบลงไปนราธิวาสครับ แต่ผมก็ไม่ตีไปทำพื้นที่นราธิวาสครับ เพราะผมต้องทำงานตรงนี้ครับ ครับเป็น โคมันตูรุ่น8ครับตอน ดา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  นี่ส่องข้างทางตรงนี้แล้วก็ ได้ไปเห็นครับ เห็นแบบน้อยๆครับคือว่ามีจานี่ครับมาร์ตี้ร่องรอยจอดอยู่ครับ เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ตามข้างทาง แต่ตัวนั้นเป็นมาร์กไว้กับจอดอยู่ มีแมคโครตะมานอยู่แต่รถตั้งครับ สองข้างทาง บนถนน สายเล็กๆ แต่ตรงนี้มีโกเบรุ่น8จอดอยู่กับ เอเกตร่องรอยซุปเปอร์เอ็กกับ ห้องที่บ้านพวกเองครับ มีวันแห่งชัย มีวันที่แพ้พ่าย มีวันที่ไป นี่ตรงนี้ก็ตีตรงนี้ก็ผมได้มาทำการต้มเองครับ ก็ขุดดินที่น้องกือครับ ว่าต้ม ทรงพระเจริญ น้ำมันมันก็แพงรถทนก็พอ รายได้ไม่ค่อยจะพอกับรายใช้ ฟังเพลงผมมีแต่คนหลายใจ เมื่อไรจะสมหวังกันสักที ก็ ถึงทางเข้าบ้านแม่นะครับ ส่วนทางตะวันครับวิ่งไปข้างหน้านู้นเลยครับ นี่เป็นบ้านเดิมครับ บ้านคอพรุ ตึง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 